สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆชาว Facebook นะคะ วันนี้จะเจอเพื่อน <laughs> อันนี้น้องเติร์ดกับน้อง
ไปครับผม
น้องไป จะบอกว่าน้องเติร์ดสูงขึ้น สูงขึ้นกี่เซนลูก
ผมขึ้นห้าเซนครับผม
ทำยังไงอะครับ
ก็ออกกำลังกายครับผมแล้วก็นอนให้ตรงเวลา
จริงเหรอเมื่อก่อนนอนดึก
เมื่อก่อนนอนดึกครับ
แล้วตอนนี้คุณแม่ให้นอนกี่โมง
สี่ทุ่มครับผม
ป้าเห็นไหมอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็สิบเจ็ดแล้วครับ
สิบเจ็ดแล้วนะคะพี่ดีใจด้วยที่น้องสูงขึ้นห้าเซนน้องนี่ก็โตขึ้น นะคะถ้าให้เลือกเดี๋ยวจะบอกให้ฟังให้น้องเรียนนะเติร์ดอะบอกสำหรับพาไปดูหนังช้อปปิ้งกินข้าวนะคะอันนี้เอาไว้ไปคนสวนนะคะ
ดีคนสวนเลยแหละครับ
สวน อูนะคะ <laughs> สวนตู้ดูเซ็กซี่แล้วก็ดูน่ารักหล่อคนละสไตล์หล่อเท่ากันน่ารักเท่ากันนะคะแต่คนละมุมใช่ไหมเดี๋ยววันนี้พี่ได้กระตัดผมวันนี้ช่างอิ๋วเดี๋ยวน้องน้องน้องไปเนี่ยเปิดหมวกสิลูก นี่นะฮะหลังซิวันนี้ทำอะไรอะตัดผม มีสีไหมจะทำสีไหม
เอ่อไม่น่าได้ครับ
ไม่ทำทำอะไร
ทำสี
น้องทำสีด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทำครับ
ตัด
ตอนเดียว
น้องไม่ค่อยสบายนะคะน้องไปไม่ค่อยสบายเพิ่งหายป่วยเนี่ยดูหน้าซูบเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากทีมงานแล้วก็ช่างดูแลเดี๋ยวตามไปดูว่าน้องๆตัดทรงไหนกันเจอกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มาตัดผมไปงานอะไรกันอ่ะ
พวกเราตัดผมเปลี่ยนลุคเพื่อถ่าย เอ็ม วี ครับ
เอ็ม วี อะไรคะ
เอ็ม วี ใหม่ของเพลงรวม Kamikaze ครับผม
นั่นแน่มาดูเจอกันเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวพาไปสระผมก่อน มาลูกมา เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกับน้องเติร์ดนะคะก็แค่เล็มใช่ไหมลูกวันนี้เล็มแล้วก็ยังไงอีก
ก็เล่นอย่างเดียวครับผม
เล็มอย่างเดียวเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูน้องไปนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับน้องไป นี่ช่างโด่งจัดให้นะจ๊ะหันหลังนิดนึงลูกน้องไม่ค่อยสบายนะคะ ครับสงสัยจะติดเชื้อตุ๊ดไปนะคะ ก็ ฝากผลงานเพลงด้วยนะคะของค่าย Kamikaze เป็นรวมใช่ไหมคะ
ครับผมเป็น
กี่คนลูกนักร้องกี่คน
อ่าสิบแปดคนครับ
สิบแปดคนนะคะโอเคแล้วเพลงหนูเพลงอะไรอ่ะ
ครับผมก็ตอนนี้พวกเราไปมาก่อนในเพลงเศร้าแป๊บนะครับผม
เพลงอะไรนะ
เศร้าแป๊บครับ
เศร้าแป๊บ เศร้าแป๊บโอเคค่ะ ก็เรียกว่าเช่าแป๊บหรือว่าแป๊บน้ำอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ
Okay.
เศร้าแป๊บโอเคค่ะฝากน้องด้วยนะคะ
เศร้าแป๊บครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะวันนี้ดีใจมากที่น้องมาก่อนนะคะ มาตัดผม
ครับผม
ครับตัดกับใครคะ
เอ่อพี่
ช่างอะไรอ่ะ
พี่นนท์ครับ
ช่างนนท์ตัดผมให้นะคะมานี่นะช่างนนท์ค่ะช่างนนท์หน้าอย่างนี้นะคะ ช่างนนท์ไม่ได้ออกแท็กซี่หรือตุ๊กๆนะคะ แต่แค่หน้าเหมือนค่ะ แต่ฝีมือเลิศนะคะ อ่านิดนึงค่ะ อ่านี่ โอเค อันนี้น้องมาก่อน มาตัดผมไปทำอะไรอะคะ
เอ่อพอดีมีถ่าย เอ็ม วี เพลงรวมครับผมก็เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ครับผมก็เป็นพวกเรา Kamikaze Next ครับทั้ง สิบแปด คน
สิบแปดหรือสิบเจ็ด
สิบแปด
สิบแปดนะคะ โอเค ฝากด้วยนะคะ แล้วหนูร้องเพลงอะไรคือรวมเลยเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเพลงรวมของเราเลยครับ
เลิศนะคะ ฝากติดตามค่าย Kamikaze ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ